สวัสดีครับเพื่อนช่าง ผม Prateep บางพลัดนะครับ วันนี้จะมาทำการซ่อมจอขาวนะครับ เป็น LCD รุ่นเก่าๆแล้วฮะของ Philips Full HD นะครับ รุ่นนี้เมื่อก่อนซื้อราคาแพงมาก อาการเสียมันก็คือเพื่อนช่างเป็นงานของเพื่อนช่างอะเขาไปติดฟิล์มนะฮะ แล้วก็เมื่อติดเสร็จ เปิดออกมาก็ขาวๆอย่างนี้นะฮะ เขาก็ผมเอามาให้ผมดู ผมก็นึกว่าเขา ใส่ฟิล์มกลับด้านหรือเปล่า เอาแผ่นนอกมาใส่ เอาแผ่นในมาใส่แผ่นนอก แผ่นนอกมาใส่แผ่นในหรือเปล่า ติดฟิล์ม ด้านนอกนะฮะ แต่ติดเสร็จแล้วภาพออกมาขาว ผมก็เลยแกะ ดูเครื่อง ผลท้ายมาแกะดู ผลท้ายมาเจอเห็นมีอุปกรณ์หลุดอยู่ตัวหนึ่งเนี่ย เหมือนกับ VR เนี่ยฮะ VR ตัวนี้หลุดไปเลยฮะ สงสัยตอนประกอบฝาเหล็กลงไปนะฮะ เหล็กครอบจอเนี่ยประกอบลงไปแล้วไปถูก VR กระเด็นหายไปเลย แต่ก่อนหน้านั้นผมก็คิดว่า ติดฟิล์มผิดหรือเปล่า ผมก็เลยลอกฟิล์มที่ติดเสร็จลอกออกมานิดนะฮะ ลอกออกมาแบบประมาณนี้ แล้วก็เอาฟิล์ม มาทาบดูอีกที เอาฟิล์ม 3-2 นิ้วมาทาบดูทั้งแนวตั้งแนวนอน ภาพก็ยังขาว ผมก็งงว่าเป็นเพราะอะไร เลยมาตรวจดู ตรงแผงทีบาร์เนี่ยทั้งสองฝั่ง ก็มาเจอ VR ตัวเล็กนี่หลุดหายไปเลยนะฮะ ดังนั้นผมเลยจะแก้ไข มันเป็นแรงไฟ ตรงนี้นะฮะ VSCM นะฮะ ลองวัดดูนะฮะ เนี่ยประมาณ 13 โวลต์ คือเอาแรงไฟ VSCM เนี่ย 13 โวลต์เอามา กระจายคือมา drop ไฟให้เหลือ 5 โวลต์ 5 โวลต์ เพื่อจะไปเลี้ยง IC นะ IC ฝั่งนี้นะฮะ ตอนนี้คือ นะขา E เนี่ยมีแรงไฟ 13 ขา C เป็น 0 นะฮะ ขา E ขา B ก็เป็น 0 เอาพูดง่ายๆคือนี่เป็น VR นะฮะ ขาริม 13 ขากลาง 0 ริมซ้ายก็ 0 นะ ผมจะเอา VR ที่ปรับค่าได้นะฮะเนี่ยประมาณ 1K ฮะ VR เนี่ย 1K ปรับค่าได้เอามาใส่แทนนะฮะ เพราะว่า VR ตัวเดิมเราไม่รู้ว่าค่าเท่าไหร่นะ ผมจะเดาเอาค่า 1K มา ใส่แล้วก็ปรับ แล้วก็เมื่อปรับเสร็จผมก็จะ เอาวางไว้เนี่ยแปะไว้ด้านหลังข้างในนี่ฮะก็ต่อสายออกมาให้ยาวนิดนึงนะ โอเคนะฮะ เดี๋ยวต่อ VR ลงไปเลยนะ ต่อขาริม ขากลาง ขาริม ริมขวานะ เมื่อต่อ VR เสร็จลองเปิดเครื่องดูนะ ตามวัดไฟนะฮะ ดูขาริมนะ13เมื่อกี้กลายเป็น 5.3 นะฮะ ขากลาง ก็ประมาณ5โวลต์ฮะ ขาริมซ้าย ก็5โวลต์เช่นกันนะฮะเนี่ยคือนำแรงไฟ13โวลต์เพื่อเอามา drop ลงแยก เป็น5โวลต์2ทางเพื่อเอาไปเลี้ยง IC กลุ่มนี้นะฮะ โอเคนะฮะ ภาพ ยังไม่มา HDMI 2ทำไมภาพยังไม่มา ปิด กล่องใหม่แล้วเปิดดิ โอเค รีเซ็ตกล่องใหม่ โอเคนะฮะภาพมานะครับ ครับถ้าเพื่อนช่างเจออาการแบบนี้ก็ลอง หา VR มาปรับแรงไฟดูนะฮะ คือเอาไฟ 13 โวลต์มา drop ให้เป็น 5 โวลต์แยกเป็น 2 ทางนะเลี้ยง IC เนี่ย 2 ตัวเนี่ยฮะ โอเคนะครับ ขอบคุณครับ ผม Prateep บางพลัดนะครับ